ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชายโอ้กะหญิงแว่นนะครับ ตอนนี้ตีห้าครึ่งแล้วนะทุกคน ตีห้าครึ่งนะ ตีห้าครึ่งจริงๆนะเนี่ย เออนะ ดูดิ มารอกินข้าวทุกคน มารอกินข้าว <laughs> เพิ่งเตรียม อุ้ยปลาแซลมอนไข่เนี่ย โอ้ย วันนี้มีปลาแซลมอน กับมีอกไก่ อุ้ยปลาแซลมอนเหลือนิดเดียวเหรอลูก หมดแล้วเหรอ ถ้าตัง มันเอาไปแล้วเราไปว่าไปหาซื้อมาหายเลยนะ ถ้างั้นกินบะแฉบเว้ย โอ้ยเนาะจะเป็นโผดเป็นโพเนาะ ตีหาเครื่องมาถ่ากินข้าวแล้วแม่มึงแน่พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้สวัสดีครับหน่อยสิลูก โอ้สวัสดีครับยังล่ะลูก โอ้สวัสดีครับโอ้กล้องทำไมสีมันแปลกๆวะ <laughs> โอ้สวัสดีครับเลยสวัสดีครับหน่อยครับ โอ้สวัสดีครับพี่ๆครับ โอ้ยเนาะพอจะไข่ทองแดงข่อยโอ้ย <laughs> พูดถึงไข่ทองแดง มีคนมาคอมเมนต์แปลกๆด้วยนะทุกคน <laughs> มาหามาหาว่าเรา ทำหมันหมาแมวทำทำหมันหมา เพราะว่าที่บ้านทำหมดทุกตัวแล้วนะคะทุกคน เนี่ย ที่บ้านทำหมดทุกตัวแล้ว ใครที่ติดตามใหม่นะครับ โอ้นี่ทำก่อนเพื่อนเลย เพราะว่าโอ้เป็นไข่ทองแดงนะครับ ขอเอาเรื่องเก่ามาเล่าเรื่องใหม่นะ เพราะว่ามาคอมเมนต์หาว่าเราทำเวรทำกรรม อุ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย เจ้าขึ้นโลกสวยแท้ โอ้ยอยู่ซื่อข่อยก็มีเวรมีกรรม <laughs> โอ้ย ถ้าเราไม่ทำนะทุกคน ป่านนี้นะ อ้าว ตัวเมียกี่ตัว สามตัวนะ เกิดอะไรขึ้น ออกมาพี่ตัง พี่ตังอาจจะออกมาสี่ตัว พี่แว่นออกมาสักแปด ไม่ได้ออกมาสักเจ็ด เอา เอาดิ ใครจะเลี้ยงไหว ใครจะมาเลี้ยงช่วยเรา เนาะแว่นเนาะ แว่นเนี่ยบ่เอาลูกอะแว่นไม่อยากมีลูก <laughs> เอา เอา ถึง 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 <laughs> ตังหิวเข่าแล้วเว้ย มันโมโหหิวแน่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  <laughs> มันโมโหหิวอะเว้ย เว้ย แว่น แว่นมันก็หยงอะแว่นนะ <laughs> คันเว้าแนวนี้ตังบ่ บ่ประทับใจเลย ตังหิวเข่าผู้เดียว <laughs> โอ้ โอ้โห กว่าจะนอนได้ โอ้โธ่ เออ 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 มันหิว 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 โอ้โห โมโหหิวแล้วนึง <laughs> โอ้ย พูดอ่ะ พูดอ่ะ โอ้ย จะเฮ็ดจังใดจังใดบ่ได้กินดอกข้าว เอา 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 โอ้ย <laughs> ตังก็อย่าเป็นตะเบิงเถอะตัง ฮะ โอ้ น่ะ โอ้ก็รำคาญแบบป้าแล้วตอนนี้จะให้กินข้าวสักทีนึงละโอ้ มันหิวเกินไปแล้วนะตอนนี้เหรอ เว้ย ตังก็หิวเว้ย มันโมโหหิวมันนอนบ่ได้เลยนี่ <laughs> ดูดิโอ้ยนะเอาไหมเอาคุดอยู่หันละบัดนี้ พวกโลกสวยกับโลกสวยโลกสวยเนาะ บ่เฮ็ดหมันปานนี้มันสิบ่หมาล้นโลกหรอบ่ <laughs> สิมาฉีดยาคุมให้มันเป็นเป็นโรคเป็นภัยหรือบ่นะ พอฉีดยาคุมก็กลายเป็นอะไรมะเร็งมดลูกอะไรอีกโอ้ยเนาะ บอกไปถีบไปทัว อ้วนเนาะ ถ้าโอไม่ทำหมันแล้วโอก็ตุยไปแล้วละโอ เพราะว่าโอเป็นไข่ทองแดงแหละคุณหมอก็บอกว่าให้รีบทำหมันเลยถ้างั้นน้องก็อายุไม่ยืนโอ้ นะ ดูดิพี่แว่นนี่ทุกคนว่าท้องครั้งหนึ่งพี่แว่นเนี่ย ไม่น่าจะต่ำกว่าหกตัวนะ เนี่ยเพราะว่าพี่แว่นตัวใหญ่ <laughs> เมื่อก่อนเขาก็ไม่ได้อ้วนอย่างนี้นะทุกคนพอทำหมันเสร็จอะเอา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  พอทำหมันเสร็จอะทุกคน มันก็เป็นหุ่นอย่างนี้เลยอะเราว่าไม่ได้ข้าวเยอะอะไรนะ ให้เขาพูดแล้วยุบพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยกลายเป็นการทรมานสัตว์อีกซะแล้ว <laughs> ยุบไปไงยุบไปหน่อยก็แล้วแต่ละเนาะ <laughs> นะแม่ดิกนะ แม่ดิกอะ ทำไมเขาไปนอนข้างในแต่ลูก ไม่ออกมานอนกับลูก มอน้ำข้านอีแวนแล้วอีตังนะมันกระดุกกระดิกเนี่ยมันหิวข้าวแห้งไว้ <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ที่ เอ็นดูหลังของคุณชายนะครับเนี่ย คุณชายงูเห่าตอนนี้ป๊าป๊าตั้งชื่อให้ใหม่แล้ว โอ้งูเห่า <laughs> ไม่อ้วนนะ เออ มันก็เหมือนจริงๆกันนะ ดูผิวเผินนะเหมือนจริงกันเนี่ยแผ่แม่เบี้ยเลยนะ ที่มาของงูเห่า <laughs> หง <laughs> แล้วว่าโอ้โห บางคนก็บอกว่าหลังโอ้แปลกดีไม่เคยเห็นมาก่อน น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในโลกโอ้ยขนาดนั้นเลยเหรออ้วน <laughs> มันขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยหลังอ่านๆน้อยๆเนี่ยโอ้ยนะ มันเป็นหลังนกอะทุกคน หลังข้านกขึ้นอะป้าป้าก็ไม่เคยเห็นป้าป้าเคยเห็นแต่หลังอานขนเกรียนๆขนสั้นๆนะนะ อันนั้นนะเคยเห็นไทยหลังอานแท้ก็เลยไม่กล้าเรียกเขาว่าไทยหลังอานเพราะว่ามันขนมันยาวอ่ะไม่เคยเห็นเหมือนกัน ไม่รู้ว่ามันพันธุ์อะไรกันแน่มันผสมมันนะแม่มันนะนะ
เดี๋ยวก็นอนทิ้งกันกันเนาะ
เออ เออเดี๋ยวกระสวบด่ากัน <laughs>
คนรักกันนะนี่
ฮักกันแต่น่าหิวเข่าวแห้งพุ่นนะเบิ่งแต่กระวนกระว่ายหิวเข่าวลุกดิกลุกดิกอยู่ เนี่ยแม่ของคุณชายโอ้นะครับทุกคนพูดไปใครจะเชื่อ เนี่ยขาสั้นๆเนี่ยนะดิกกี้นะ เฮ้ยคนนอนอยู่กับมาหาทายเฮ้ยป้าบ้านนี่ นี่ไปไกลนี่เป็นหยังเนี่ยนะเว้ยคนนอนหลับอยู่เนี่ยเว้ย เว้ยตอนไหนที่ได้กินข้าวอยู่เนี่ยเว้ยมาหาทายอยู่หั่นน่ะมันจักว่ามันหิวแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ ป้าป้านี่เว้าบ่ฮู้เรื่องเว้ยเว้ยตั้ง <laughs> หิวแห้งจนท้องแฟบเลย
ตั้งสติ
หิวแห้งจนท้องแฟบแล้วนอนตั้งสติแล้วตอนนี้เอ้ยนะ แม่นขาหิวข้าวไหมคะลูก ดูหน้าแว่นๆสิ เนี่ย อุ้ยใครมีขี้ตา อุ้ยทำไมไม่รู้จักเอาขี้ตาออกก่อนตื่นนอนนะโอ้ย เนี่ย พี่แว่นก็หลังอานเห็นไหม เดี๋ยวส่องคักๆก่อนจะเห็น <laughs> โอ้ย นาน โอ้ยขี้มูกไหล โอ้ละโอ้ โอ้โอ้ไม่หิวกับเพื่อนเลยเหรอลูก โอ้ก็เข้าใกล้พูดกันไม่ได้เลยมันนอนเต็มไปหมดเลยเหรอ ทำไมนอนเต็มไปหมดสองคนก็เต็มไปเลยเหรอถ้าโอ้เข้าไปโอ้จะไปนอนตรงไหนเหรอ ดีนะพัดลมยังสะบัดมาหาหนูอยู่เนี่ย ขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยโอ้ โอ้เป็นหมาฉลาดนะทุกคน เขาเป็นไทยหลังอานมันอานแท้ไม่แท้ไม่รู้แหละนะโอ้เนาะ เราก็ไม่รู้เพราะมันผสม แต่พ่อของเขาจะสูงสูง เขาก็ได้ความเตี้ยของแม่เขามา พ่อป่านนี้ไม่รู้อยู่หรือไม่อยู่นะ เขาติดสัตว์ เนี่ยเป็นไงปรากฏตัวแล้วแม่ชายโอ้ <laughs> ดิกกี้ดิกกี้ไปไหนน่ะ เฮ้ยนี่ถ่ายเอาไว้มันโดนเกินไปเลยเว้ย สิพอแปดนาทีเลยไปยังไงเว้ยโอ้ย <laughs> แนวนี้ก็มีเนาะ สองพี่น้องนี่มันสู้เว้ย รอกินข้าวแล้วอะตอนไหนสิได้กินมันนะตอนไหนสิได้กินแล้วโอ้ยเนาะ โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ